ที่ชาวบ้านธรรมดาสามัญเขาจะทำได้ก็เช่นว่า เขาไหว้พระ สวดมนต์เสีย เขาก็มากำหนดแต่คำที่ไหว้พระสวดมนต์เสีย ตัวกูก็ไม่มีทางเกิด ก็เป็นวิธีอย่างสมถะ แต่ถ้าว่าชาวบ้านก็จะอยากทำดีกว่านั้นก็กำหนด อนิจจังทุกขังอนัตตาการเกิดการดับการแก่การเจ็บการตาย สังขารทั้งหลายเป็นธรรมดาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันมันก็เป็นการกำหนดอย่างวิปัสสนาได้เหมือนกัน ดังนั้นไอ้วัฒนธรรมไทย แท้แต่โบราณ มันมีการกระทำอย่างนี้อยู่แล้วโดยไม่รู้สึกตัว เพราะว่าคนแก่ๆเหล่านั้นเขาจะสวดมนต์ภาวนากันอย่างเป็น ด้วยจิตเป็นสมาธิเลยตั้งนานๆแล้วที่นี่คนแก่บางคนเขาก็ชอบพูดเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา พูดเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความ ยึดถือเอาไม่ได้ ความไม่น่าไปยุ่งกับมัน หรือความที่มันเป็นเช่นนั่นเองอย่างนี้เขาก็รู้จักคิดกันเหมือนกันรู้จักพิจารณากันเหมือนกัน สำหรับคนแก่ที่แก่ อย่างถูกต้องตามประเพณี ของชาวพุทธ เดี๋ยวนี้หาดูไม่ค่อยได้นะ สมัยผมเป็นเด็กๆจะพบทั่วๆไปคนแก่ที่ ยายแก่ก็ได้ คุณป้าคุณยายคนนี้เขาก็แก่วัด เขาก็ทำเป็นอย่างนี้ ถ้าเขานอนวัดนอนกันที่วัดแล้วก็ยิ่งทำอย่างนี้มาก แต่บางคนเป็นมากถึงก็มาอยู่ที่บ้านเขาก็ทำเพราะเขาเป็นอิสระนะ คนแก่ๆเหล่านี้เป็นอิสระเขาก็ทำได้เขาจะสวดมนต์นานเท่าไรก็ได้เขาจะนั่งพูดกันเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา นานเท่าไรก็ได้ ระยะเหล่านั้นเป็นการปิดกั้นการเกิดแห่งตัวกูของกูทั้งนั้น ที่เราก็สังเกตดูเข้าใจดีดึงมาใช้ ตามที่มันเหมาะสมกับเราตามโอกาสอันควร ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าคนที่เขาทำงานอาชีพ เขาต้องเกิดไอ้ความคิดนึกประเภทตัวกูของกู อยู่เป็นธรรมดา เพราะเขาต้องเอาใจใส่แต่เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องกำไรเรื่องขาดทุนเรื่องแพ้เรื่องชนะเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องตัวกูของกูทั้งนั้นเลย มันก็เป็นการยากสำหรับคนเหล่านั้น หรือทำไม่ได้ที่จะไม่เกิดตัวกู นั่นเขาจึงมีปัญหา คือมีความทุกข์มีความทุกข์อย่างทนทุกข์จนชินชา หรือว่ากลายมาเป็นโรคประสาท กลายมาเป็นโรคจิต หรือโรคอื่นๆที่มันเกิดมาจาก จิตวิปริตผิดปกตินั้น โรคลำไส้ก็ได้โรคหัวใจก็ได้ โรคกระเพาะก็ได้โรค ความดันสูงโรคอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย ที่มันมีมูลมาจากจิตผิดปกติ นานพอ คนที่ต้องมีความรู้สึกรุนแรงทางอารมณ์รักโกรธเกลียดกลัว อยู่เสมอจึงเป็นโรคเหล่านี้ทั้งนั้น เป็นกันมาก ที่รู้จักกันมากก็คือโรคประสาทนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นโรคหัวใจกันมากเป็นโรคความดันสูงกันมาก แม้ที่สุดแต่ว่าโรคทางกายล้วนๆเป็นโรคกระเพาะ โรคเบาหวานโรคอะไรนี้มันก็มีมูลมาจากสิ่งเหล่านี้ คือจิตวิปริตเป็นระยะยาว เพราะ การเกิดแห่งตัวกูของกู เขาก็ต้องพูดว่าเขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาต้องประกอบอาชีพ ด้วยความรู้สึกว่าตัวกูของกูอยู่ตลอดเวลา เขาคิดว่าเขาทำไม่ได้เขาจึงไม่สนใจเสียเลย เรามันบ้าไปคนเดียวว่าทำได้ทำได้ เราว่าทำงานทุกชนิดเป็นจิตว่าง เขาว่าทำไม่ได้เราฟังไม่ถูกแล้วด่าเรา ว่าไปพูดในสิ่งที่มันทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ทำงานในจิตว่าง ทำงานในจิตที่ไม่เกิดตัวกู เจ้าไถนานี่เอา ไอ้ไถเอา อารมณ์รอยไถเป็น กำหนดเป็นสมถะแล้วไถสนุกไป อย่าเลยไปคิดว่าจะได้จะเสีย จะช้าจะเร็ว ชนิดที่มันเกิดพอใจหรือเกิดไม่พอใจนั่นก็เป็นตัวกูของกู ชาวนาคนหนึ่งอาจจะไถนาอยู่ด้วยความวุ่นวายใจ วิตกกังวลห่วงหน้าห่วงหลังเหมือนกับตกนรกอยู่ที่นั่นเลย ที่ชาวนาอีกคนหนึ่งมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย มันปล่อยจิต ว่างร้องเพลงไปพลางร้องเพลงไปเรื่อยร้องเพลงไปเรื่อย จะไม่เหนื่อยด้วย จะไม่ทรมานใจด้วย ทำงานด้วยจิตว่าง เพราะจิตมัน ไม่ได้เกิดตัวกูของกูจึงเรียกว่าจิตว่าง มันจะมีความรู้สึกคิดนึกอย่างไรก็ตามใจอ่ะ เช่นว่ามันร้องเพลงอยู่นี่มันก็เพื่อกลบไอ้ความรู้สึกเครียด มันไม่ใช่ร้องเพลง เที่ยวผู้หญิง ด้วยอำนาจของกิเลส ซึ่งมันก็เป็นเรื่องตัวกูของกูหนักขึ้นไปอีก เดี๋ยวนี้มันก็ร้องเพลงเยี่ยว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 ไปตาม ที่ไม่มีความหมายอะไร นี่เราทำงานในจิตว่าง ชาวนายกตัวอย่าง ชาวสวนก็เหมือนกัน คนที่ทำงานเป็นกรรมกรเป็นอะไรก็ลองทำจิตที่ไม่มาสนใจอยู่กับ กูจะได้กูจะเสียกูได้มากกูได้น้อยกูขาดทุนกูกำไรกู มันทำให้มันสนุกไปเสียก็เรียกว่า ทำงานอยู่โดยที่ไม่ต้องเกิดตัวกูของกูมันเหนื่อยน้อยมันทุกข์น้อย แล้วมันอาจจะสนุกด้วย ถ้าทำงานละเอียดทำงานออฟฟิศ ก็อย่างเดียวกันอีก เอาจิตไปเป็นงานซะเลยเอาตัวจิตไปเป็นตัวงานซะเลยแล้วก็ทำไปอย่างที่สักว่างานสักว่างานเท่านั้นเนาะ จะให้เลยเป็นว่ามันจะ ขาดทุนจะกำไรจะได้ดีจะไม่ได้ดีจะ นั่นมันเกิดตัวกูอ่ะพอมันเป็นความหมายแห่งการได้การเสียการ อะไรขึ้นมาแล้วมันเป็น ลักษณะตัวกูของกูที่สมบูรณ์แล้ว ทำงานสักว่างาน ไม่ใช่ทำไม่ได้ จะทำได้ดีเสียอีกนะทำแต่ว่างานสักว่างานงานนี้เป็นอย่างไรก็ทำเหมือนเครื่องจักรนะ ทำงานด้วยจิตว่างนี่ไม่เกิดตัวกูของกู แล้วก็จะทำได้ดี ทำได้ดี ถ้าไปเป็นห่วงว่ามันจะไม่ได้มันจะฉิบหายมันจะขาดทุนหรือ ไม่ที่สุดแล้วมันจะรวยกันใหญ่นี่ก็มันก็ไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นเรื่องของตัวกู ซึ่งมันกระวนกระวาย มันก็จะเป็นห่วงเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องได้เรื่องเสียอยู่ร่ำไปมันก็กระวนกระวาย ไม่รู้ไม่ชี้เรื่องได้เรื่องเสียมีแต่ว่าจะต้องทำอย่างไรก็ทำให้ดีที่สุดนะ ถ้าเราทำได้ ในการที่ปิดกั้นการเกิดแห่งตัวกูแม้ทำงานในออฟฟิศ ออฟฟิศราชการก็ได้ออฟฟิศธรรมดาสามัญ การค้าการอะไรก็ได้ คือเป็นงานละเอียด เอาหัวใจไปเป็นตัวงานเสีย แล้วก็ไม่มีจิตใจไหนที่จะเกิดตัวกูของกูมันทำเหมือนกับเครื่องจักร แต่ผมก็ยอมรับว่าที่พูดนี่มันง่ายแต่ที่ทำจริงมันยาก ที่พูดนี่มันง่าย แต่พอจะเอาเข้าจริงมันก็ยาก แต่ก็ทำได้ แต่ยืนยันว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ถ้าเราตั้งใจ จะทำพยายามฝึกไปเรื่อยๆ